อาจารย์อ้นกันงานและสวัสดีครับได้แบบอาจารย์อ้นได้กินข้าวเช้าหรือยังครับเนี่ยผมไม่กินครับผมกินฝรั่งกินผลไม้แทนโอ้เป็นคนเมืองนอกใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่มันหิวรินก็คว้าไม่กินฝรั่งเนี่ยกินคนเมืองนอกดิกินฝรั่งฝรั่งแปลว่านี่คนเมืองนอกมาอีกแล้วเนี่ยคนต่างต่างบ้านก็มานี่คนเมืองนอกมาอีกแล้วเนี่ยอยู่ประเทศไหนเนี่ยเอธิโอเปียหรืออะไรครับอยู่ประเทศอีกปทไทยเองโอ้เป็นเป็นเชื้อสายมาทางไหนของเราพ่อแม่ มีเชื้อแขกเชื้ออะไรไหมหรือต่างประเทศไหมไม่ไม่มีเลยใช่ไหมไม่แน่นะเราไม่ได้ถามเลยปนี่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับนี่ครับเขาเรียกทรงอะไรนะทรงผมอันนี้พอรู้ไหมจะตัดทรงอะไรจะเอาบนไว้ยาวหรือจะเอาล่างสั้นอ๋อหลางสั้นบนกับสั้นหลางสั้นบนสั้นเอาสั้นหมดเลยแต่ไม่ถึงสกินเฮดใช่ไหมไม่ถึง ไม่ถึงนะมันจะเป็นทรงอะไรอ่ะอาจารย์อ้อนนะท่งนี้มีเบอาาร์เก้าเบอร์แปดเบอร์เจ็ดเบอร์ห้าเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งทรงทรงเก้าแปดเจ็ดถ้าถ้าเกิดเป็นทรงห้าหกเจ็ดอะไรเงี้ได้ไหมได้ครับเจ็ดได้หรือแปดเงี้ยเอาแค่แปดถ้าเก้าผมว่ามันจะยาวไปหรือเปล่าลุงไม่ยาวครับพอดีครับอ่าอย่างนั้นอาจารย์อ,อนมม้นสมมติว่าเราวัดอะไรก่อนเราอ่านโมเดลเนี่ยคือแปดนะครับเนี่ยยังยังยังยาวอยู่เห็นไหมครับอ่าแปดนะเอาแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งใช่ใช่ แปดเจ็ดห้าสี่สามสองหนึ่งอันนี้ทรงนี้นะครับผมจัดไปจัดไปดูนะครับแปดใส่เบอร์แปดก่อนเลยนะครับครับใส่เบอร์ไล่เบอร์มาตามที่พูดเลยนะเบอร์นี้จะเเป็นนีลยไล่เบอร์มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเบอร์ให้ได้ก่อนถ้าล็อกเบอร์ไม่ได้หนึ่งจะเสียนี่ได้แล้วครับอ่าล็อกได้แล้วนะครับแปดนะครับแปดอ่าจำไว้ดีนะครับเบอร์แปดดูนะครับทำยังไงก่อนเบอร์แปดเบอร์แปดผมเคยสาธิตแล้วครั้งหนึ่งว่า ตั้งแต่กี่ปีมาแล้วครับสาธิตมาเมื่อวานก่อนนี่แหละอ๋อเมื่อวานที่แล้วนะเบอร์แปดนะดูนะครับนั่งตรงๆนะครับนั่งเก้าสิบองศานั่งตัวตรงยี่อกยกไหลสมัยนี้เขาเรียกว่าสังคมก้มหน้าคนทูกคนจะก้มหน้าวิธีวางแผนนะครับครับคือลองดูก่อนวอร์มดูก่อนทําให้คมอย่างงี้วางแผนนี่วางแผนทำอะไรจ์นนนวางแผนว่าจะใส่ไปในรูปไหนเบอร์แปดเนี่ยมันหลายแผนนะการวางแผนเนี่ยจะไปทําอะไรแผนน่ะ อีแผนหนึ่งอะเอาสาวเข้าห้องอีกแผนนี้เอาตัดผมนะครับดูนะครับแผนตัดผมอ่าแผนตัดผมนะครับอร์แปดทำไงเบอร์แปดห้ามไถแนบตรงนี้ก่อนนะห้ามเลยนะวอมดูวอมดูก่อนแล้วกับปืนเลยนี่ผทรงแปดเจ็ดสี่สามสองหนึ่งครับชื่อทรงชื่อทรงนะครับแปดเจ็ดสี่สามสองหนึ่งครับดูนะครับดูวิธีนับเลขย้อนเลยเนาะ คับนับเลขถอยหลังไปเลยว่ากันง่ายแปดเจ็ดสี่สามสองหนึ่งดูนะครับอันนี้แปดนะครับที่ถ่ายอยู่นี่เบอร์แปดแปดให้ดูคักๆเลยทั้งหน้าเนี่ยมาถ่ายทั้งหน้าให้คักๆเลยให้ให้เขาดูชัดๆเลยว่าเบอร์แปดก็ทำอย่างนี้แต่ด้านหน้าเราปล่อยๆนิดนึงเราไปถ่ายช่วงตลางด้านไม่ต้องไปแนบอย่างนี้คือต้องปล่อยๆนิดนึงปล่อยๆก็คือถักๆไปนิดนึงอ่ะเนาะใช่ครับการถักต้องเอาอย่างนั้นแหละครับการถักเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดแต่พอกลางบนนะเบอร์แปดนี่ ข้างๆนี่แหละข้างๆไม่ต้องไม่ต้องเราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะไม่ต้องไปยุ่งเขาเลยไม่ต้องไปยุ่งเลยอเดี๋ยวมันปวดหัวมันเสียเซลล์เสียสมองเราใช้เบอร์แปดจัดก็ไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลยข้างบนนี่เราเอาเกณฑ์ว่าเบอร์แปดมันทําหน้าที่ไม่ได้แล้วเราหยับเหลือนะครับเริ่มจะสอยข้างหน้าออกหรือเปล่าเนี่ยสอยก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะมันเป็นเบอร์แปดมันเป็นเบอร์แปดใช่ไหมมันเป็นเบอร์แปดสอยก็ได้ โดยไม่ต้องใช้กันไกลเลยสอยแบบสอยพริกสอยมะเขือสอยอะไรอย่างนี้ือเป่ะสอยมะขามเทศอย่างเงี้ยอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าสอยสวนสวนสอยสอยสวนนะครับนี่สอยสวนเบอร์แปดถอดออกครับอ่าเบอร์แปดถอดออกนะครับเบอร์แปดใช้เบอร์อะไรต่อเรามาดูเบอร์เจ็ดใช้เบอร์เจ็ดนะครับตามที่บอกเลยครับใช้เบอร์นะครับให้ได้เบอร์จริงๆนี่อ่าเบอร์เเบอร์เจจริงนะครับอ่าเบอร์เจ แล้วก็ปิดสวิตก่อนตอนถือทำไมไม่ปิดก่อนครับอาจารย์อ้นปึ๊บครับความเร็วของเรากับความเร็วความใจร้อนของอาจารย์อ้นมันมากกว่าคนอื่นครับมันรวดเร็วมากเลยครับทีนี้เรามาดูเบอร์เจ็ดนะครับับให้เ็ตึงเบอร์เจ็ดเอาข้างข้างอย่างเดียวเนาะข้างอย่างเดียวข้างบนเราไม่ยุ่งข้างก็เอาขนาดนี้รอบหัวเลยอ่ารอบหัวเหมือนขนาดตัดเด็กนักเรียนใช่ไหมใช่ครับขนาดมานนั้นเลยครับอ่าประมาณขอบ ขอบกระโหลกของหัวของเด็กนักเรียนน่ะที่ทรงเด็กนักเรียนี่ครับแล้วก็เอามือแตะแตะผมให้เข้าไปในฟันปะติตอใช้มือแตะเนาะถ้าไม่แตะมันใช้อย่างอื่นแตะได้ไหมล่ะอาจารย์อ้นก็น่าจะได้ไม่ใช้มือน่าจะได้คือเอาอะไรแตะได้ล่ะเอาเท้าอะไรแตะได้ไหมล่ะถ้าเรามุดเราถือหวีอ่ะเนี่ยนายแบบขำเลยเนี่ยเอาเท้าแตะกันมาเป็นเรื่องเลยนะอาจารย์อ้นเนี่ยเอาเท้าหวีเอาหวีแตะอ่าก็ได้แต่มันไม่ทันใจไม่ใจอาใจมือเอาใ้มือเอามือซอง จะได้รวดเร็วใช่ไหมถ่ายมานี่ถ่ายมารอบเลยนะครับเนี่ยถ่ายไปเลยครับถ่ายไปเลยไม่ต้องไปกลัวมันเสียไม่ต้องไปกลัวมันด่างเพราะไม่ใช่หัวเรามันเป็นหัวที่เขามาให้เราตัดจริงไหมดีไหมอย่างเงี้ยช่างพูดอย่างเงี้ยน่าโดนตืบไปมีทีมงานรับจ้างตืบแน่นอนอยู่นู่นนะเอาไหมจ้างไหมไม่ไม่ไมไม่นะครับไม่มวดูนะฮะดูฝั่งนี้ฝั่งนี้นะดูนะเบอร์เจ็ดนะดูนะเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด ยังอยู่ที่เบอร์เจ็ดอยู่นะครับอยู่ที่เบอร์เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดะาผมเขานี่อยากโศกอยากหยงไม่ได้อยากโศกกะหยิกเลยแล้วครับอันนี้ไม่ได้อยากโศกระบุเลยนะครับเป็นผมหยิกเลยนะครับผมหยิงหยิงจริงจริงน้องเขาน่าจะมีนุ่นอยู่ฮอนโนลูลูหรือเปล่าอยู่ประเทศฮอนโนลูลูป่ะเคยไหมพ่อพ่อแม่เป็นผสมพันธุ์กับคนประเทศนั้นใช่ไหมนายไม่ใช่เขาอยู่นุ่น เขาอยู่นู่นเลยเขาเป็นคนที่นู่นมาเลยฮอนโนลูลูผมก็ไม่รู้เราอยู่ที่ไหนฮอนโนลูลูเขาว่าไปไหนไม่รู้เชื่อเชื่อเชื่อคนที่น่าอาจารย์นอนยังไม่รู้จักแล้วมันอยู่ไหนสารระบบของของโลกฮอนโนลูลูประเทศกำลังสั่งไว้เนี่ยประเทศฮอนโนลูลูใช่ไหมผมใหนี่รู้จักอีกเนี่ยฮอนโนลูลูฮูนโนลูว่ะฮอนโนลูลูกำลังศึกษาอยู่นี่ยฮอนโนลูลู จานอนเบอร์เจ็ดนะครับอยู่ที่เบอร์เจ็ดอยู่ที่เบอร์เจ็ดอยู่ครับอยู่ที่เบอร์เจ็ดนะครับับสายไฟนี้ด้วยครับอยู่ที่เบอร์เจ็ดไฟไม่มาเลยเดี๋ยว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 ้านะครับเบอร์หกแล้วครับเบอร์หกมันข้ามไปหน่อยนึงเพราะผมมันสั้นแล้วเบอร์หกอย่างนี้กับแปดเจ็ดหกครับสี่สามสองขับได้แล้วมีหนึ่งไหมมันจะมีหนึ่งไหมครับข้ามได้เพราะเราก็อ้างเป็นเบอร์ห้าเป็นเบอร์หกก็ได้มันถ้าเอาเบอร์หกมาเก็บไม่ถูกครับเบอร์ห้าหรือเบอร์อะไรตอนนี้เจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งครับนี่อ่าสี่สามสองอันนี้เบอร์สองอยู่ครับนี่อันนี้ใช้เบอร์สองนะครับครับเบอร์สเบอร์ห้าบ้าเหอก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผมทีนี้ก็เบอร์สองเบอร์สองไทยจัดเบอร์สองเลยทีนี้ก็เริ่มสั้นไปเรื่อยๆครับครับเราไล่ตามเบอร์มาไล่ตามเบอร์มานะครับหกห้าสี่สามสองหนึ่งครับอันนี้เบอร์สองอยู่คตอนเราเล่นเลขเราใช้เลขอารบิกเลขเลขไทยครับที่ไล่มาเลขอารบิกเลขอารบิกนะครับผมเราเป็นสากลเลยใช่ไหมถ้าเป็นเลขไทยนี่เขาจะเขียนยากครับเขียนยากครับ แล้วบางคนจะเป็นกอดกันไม่รู้อ่ะบางคนก็จะเขียนไม่ได้แล้วนะตอนนี้ไม่ได้ไม่น่าจะเขียนยากแต่สวยงามนะความสวยงามมีสวยงามมากเลยนะครับผมสวยงามมากเลยต้องได้หยุดนะครับถ้าท้ามันไล่อย่างนี้เขาสู้ม,มาหมดครับหนีต้องหนีไปเลยหนีต้องหนีให้ไกลมีรัดกับผมเนาะไม่เป็นไรครับยังไงก็ไม่เป็นไรตัดไปก่อนคือผมก็เบื่องานต้องทีจนหนีเอาของปิดทางไปแล้วกลัวเขามา เอาดินปิดเอาไว้อ่าเดี่ยน,น้องๆมากันแล้วนี่อีกสองคนนะครับน้บองมาอสองคนเบอร์ไรสุดอย่างนี้เขาตามตอลอดเบอร์สองนะครับเบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งใช่ไหมอาจารย์ปัจเลียนก็พังไว้ก่อนน,นก็ไม่ได้อย่างใจนะเหนไหมครับแปเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งครับต่อไปเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งอ่าเบอร์หนึ่งมาดูนะครับขมวนพอแล้วขมวดพอแล้วนะครับไม่นั่นแล้วตัดข้างล่างแล้วจริงครับตัดข้างล่างเบอร์หนึ่งนี่คือเราจะเก็บเฉพาะส่วนที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นิดเดียวเนาะเราตกแต่งนิดเดียวตกแต่งขนนิดเดียวแล้วก็เสร็จละอันนี้เสร็จแล้วอยนนี้ ทีนี้พอเราใช้เบอร์หนึ่งมารอบหัวนะครับดูนะครับครับพอเราเบอร์หนึ่งเสร็จถอดเบอร์หนึ่งออกศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์แล้วมันกลับอย่างนี้ครับเนี่ยศูนย์จุดศูนย์ก็มีด้วยนะมันก็เป็นเบอร์ศูนย์นั่นเองมันต่ำกว่าเบอร์ศูนย์อีกใช่ไหมครับเนี่ยดูนะครับที่การที่มันต่ำกว่าเบอร์ศูนย์เนี่ยมันจะมันไม่น่ามีต่ำกว่าเบอร์ศูนย์นะมั้งมันน่ามันจะเป็นลบศูนย์หรืออะไรเงี้ยแหละถ้าบอกให้คนรู้อ่ะ เป็นเบอร์ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่กัดหนังอ๋อศูนย์จุดหนึ่งถ้าเราถ้าเราใส่ศูนย์จุดหนึ่งมันก็เป็นลบนั่นแหละกลายเป็นลบแล้วใช่ไหมถ้าเป็นลบคือมันต้องไปเข้าเนื้อเลยอืมเอาผมก็ไม่รู้แล้วครับอันนี้สารระบบใครรู้ก็แนะนากันมานะครับถ้าเอาเสมอเอาเลยไปไม่ได้ถ้าเป็นลบมันจะมีศูนย์มีศูนย์จุดหนึ่งมีลบศูนย์ลบหนึ่งลบสองหรือเปล่าถ้าลบศูนย์ลบหนึ่งกัดเนื้อเลยฟันมันไปเสมอเสมอองฟันล่างเลยมันเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมมันจะไปกัดเนื้อเขา ต้องเอาศูนย์อย่างเดียวศูนย์จุดหนึ่งก็ยังพอวิบวิบอยู่นิดนึงอ่ายังพอได้อยู่เนาะอันนี้ยังพอได้นี่ดูวิธีครับดูนะครับเนี่ยให้เป็นเหลี่ยมสวยอย่างนี้มองดูด้านหลังเนี่ยดูนะครับดูด้านหลังทำเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมเขาเรียกทรงแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งครับจะเรียกเป็นทรงอื่นก็เรียกไปให้เขาเรียกไปเนาะไม่รู้เหมือนกันแล้วครับมันอาจจะเรียกยากเรียกยากแล้วคนก็ เวลามาตัดจะบอกยังไงใช่ไหมเวลาอ่านตัวเลขมาตัดจะบอกว่าอย่างไงทีนี้เอาทรงนี้บอกไงถ้าเราเป็นช่างเราต้องใช้ว่าผมหยิกหยองต้องใช้แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอันนี้ช่างเขาเถอแล้วตามใจช่งาง, <c oughs> างรทรงนี้คือทรงตามใจช่างนะครับครับผมช่างจะอ่านเกมเอาเนาะครับผมตามใจช่างนั้นถูกต้องครับผมเป็นแล้วครับ,รบมาร้านนี้ก็ตามใจช่างอาแนะนําของดีหน่อยแนะนําของดีดนิดนึงครับ นี่โกลยินเลตลอนดอนผลิตผลิตจากสหรัฐอเมริกากล่องสีส้มชุดพรีเมียมอย่างดีบวกโฟมด้วยราคากล่องละนีแบรนด์จากอเมริกานี้แน่นอนเลยนะครับกล่องละ130ถึง150บาทครับประมาณแล้วแต่สถานที่200ถึง150บาทครับผมครับสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ครับผมจะมีลายนะครับมีลายนะครับก็กันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันดูกันกัน เพื Ari, Ari ่ได e like ้มาสรุปก like ันให้ดูนิดนึงเพราะว่าเห็นกันบ่อยแล้วเวลาเรากันดึกเราก็ทําอย่างนี้นะครับเดี่ยมโค้งเดี่ยมโค้งผมจะสวยไม่สวยแต่ผมเราสิกันบอนี่นะครับต้องกันให้สวยนะครับตัดผมเราสิกันอกที่นี้เขาถามว่าไอ้สิกันอกนี่มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพูดถ้าผู้หญิงพูดเขาก็บอกว่าสิกันก็กันเี่ากับเพราวาสนาภาษาอีสานครับตอนอันนี้ชัก เริ่มแล้วนะอาจารย์ไม่เริ่มครับไม่เริ่มจริงก็มีภาษาปากเขาว่าอย่างนั้นจริงครับความคิดของอาจารย์อ้อนจะไปด้านลบหรือด้านบวกไม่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 มีไม่มีสิกันผมบอนี่ภาษาอีสานครับผมอยู่วัดอยู่วานะอยู่ใกล้กับวัดอาจารย์อ้อนก็อยู่ใกล้กับวัดจวาสิกันผมบอนั่นแหละครับสิกันผมบ่อตัดผมแล้วสิกันผมบอประกันแล้วมันสวยนะครับนี่ดูเห็นไหมครับสวยแล้วโค้งเห็นไหมโค้งอ่าโค้งก็สวยครับอันนึงสองคม คนเบาๆแค่แค่ขนอ่อนนี่ขูดออกให้หมดเลยนี่ขนอ่อนนี่ขดขนอ่อนไม่ต้องดึงแต่หนังแต่หนังให้เขานั่งตรงตรง่าแต่ด้านล่างให้เขานั่งตรงตรงแล้วก็ขูดขูดขูดนี่พวกขนอ่อนนี่ขูดหมดเลยครับทีนี้มาดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับพักไว้ก่อนนิดหนึ่งนิดนึงดูนะฮะขูดมาอย่างนี้นะขูดมาอย่างนี้เพื่อที่ให้หาฉากอย่างที่เคยบอกอ่ะ มุมฉากนะหามุมฉากนะคีเลี่ยมมุมฉากเออเอาองศานั่นแหละองศาหัวคนเรามันกลมหัวคนเรามันกลมให้เขาคิดตามนิดนึงอ่ะเออถ้าจะทําตามแต่อาจารย์อ่อนหลายก็ไม่ดีหรอกเนาะคิดเอาเองบ้างมาสรุปดูนะฮะพอเราพอเราเราได้ขอบนี้นะก็ได้ขอบนี้ในแนวเดียวกันเขาบอกให้กันหน้าเป็นให้เสมอให้ด้วยแล้วก็ดึงขอบนี้มาดึงขอบนี้มา ดึงขอมนี่มาเพื่อที่เขาจะให้หน้าผาดเทานี่เสมอกันเห็นไหมครับดึงมาดึงอย่างนี้ดึงมาแล้วมาจับเหลี่ยมตรงนี้นิดนึงมันก็จะได้ฉากจับเหลี่ยมไม่ใช่จับเสี้ยมเนาะถ้าจับเหลี่ยมไม่จับเสี่ยมก็อันเดียวกันอันเดียวกันเกงจัทำปูนก็ทำผมเสร็จแล้วครับที่นี้จับเสี่ยมตรงผมนี่เสร็จแล้วครับสรุปดูให้เขาดูครับ สรุปว่านี่ภาพด้านหน้าให้ดูจนสดจนจบเลยสี่สามนี่แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งี่ครับครับสรุปนี่ด้านหน้ามาอเอาเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับ,บ,ารบอาจารย์นอนกันงานและขอบคุณมากครับ,บ,ารบนายแบบ